องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสัญญา ตามมวลตะเลมา บ่มีมนต์มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยนั้น ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกันจร องค์ใด ประกอบด้วยพระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ ประชากร มา โอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สู่เกษมสาร ชี้ทางพระนิพพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นจักมิทจา สุจารา วิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เป็นโลกประจักษ์จริง กำจัดนักใจยา สันดานบาปทั้งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มา บาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนมน้อม ศีลกราบบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยา มัน นิรันดร ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาคร ดูดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องสัตสัญญา สว่างกระจ่างใจมน ทำใจนักโดยมรรคผล เป็นแต่พึ่งยนต์ และกล่าวกับคำนั้นว่า ทรงยาโลกดอนพิสดาร อันลึกโอฬาร ที่สุดพิเศษสุขใจ อีกทางต้นทางทางใด นางนั้นทางไทยปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจกอง ให้ล่วงทุกกอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอ จำลง น้อมคำจำนง ด้วยจิตและกายวาจา ทรงใจสาวกศาสดา พระปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระวัน เห็นแจ้งจตุสัจเสกบาน รู้ทางที่อัน ระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาอ่องใส สะอาดและบานหัวมองเพื่อนห่างทางข้าสุกองบ่มีลำคอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไทย สร้างแด่โลกไล และเกิดที่บุญคุณพ้น ทรงยาวรสพล มีคุณอานนท์ อเนกนะเลือรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พบทรงคุณา นุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชคุณข้าพิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัตใส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและดับเสื่อมสูญ ในลำดับต่อไปจะเป็นการนั่งสมาธิ ห้า นาที เพื่อเป็นการพิจารณาจิตใจของตนเอง และทำจิตใจให้สงบ ดังนั้นขอให้ทุกท่านนั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย ตั้งกายตรง ยกมือขึ้นพนมระหว่างอก กล่าวคำอธิษฐานพร้อมกันค่ะ ข้าพเจ้าระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ องค์มาลงมาดาให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 นิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อัพยาปัชโฌโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโฆโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังโนญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอเดชะขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน อีกคนเคยร่วมงานกันทั้งหลาย ขอจงได้กุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ทุกท่านนั้นได้กุศลผลนี้เถิด สาธุสาธุอนุโมทามิ